สวัสดีค่ะ Katai Mom Story ค่ะ พี่น้อง ก่อนที่จะเล่าคลิป เอาวิวหลักล้านมาให้ดู <laughs> บ่มีขาตั้งกล้องพี่น้อง คือวันนี้แม่ต่ายจะ มาบอกเพื่อนๆมาเล่าให้ฟังว่ามี 3 ข้อ 3 สิ่งที่ถ้าสาวๆคนไหนมีกับแฟนหนุ่ม แล้วหมายความว่าจะกลายไปเป็นคนพิเศษอีกขั้นหนึ่งของเขานะคะ คือข้อ 1 คือเขาจะติดต่อเราตลอดเวลาถามสารทุกข์สุขดิบ กินข้าวหรือยังทำอะไรไปไหนอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่ตลอดเวลา และเขาจะรายงานตัวเขาเองตลอดเวลาพี่น้อง วันนี้ฉันทำอันนี้อันนั้นอันนู้นอันนี้มานะ เขาจะบอกตลอดโดยที่เราไม่ต้องถาม จะเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่ามาอันนึงมาวันนึงแล้วหายไป2 อาทิตย์หายไปหามือหายไป3 มือนี่บ่แม่นนี่พี่น้อง มันไม่ได้กลายเป็นคนสำคัญนะพี่น้องแล้วก็ข้อ2พี่น้องชัดเจนไหมแสงไม่ค่อยดีแต่แม่แต่อยากให้เห็นวิว คือข้อ2เลยพี่น้อง เขาจะพาเราเข้าไปในโลกของเขา โลกของเขาคืออะไรรู้ไหมพี่น้อง โลกของเขาคือเพื่อนสนิทของเขา ญาติของเขา พี่น้องของเขา พ่อแม่ของเขา ถ้าวันไหนที่เขาแนะนำเรากับ เปิดตัวเรากับโลกของเขา แสดงว่าเราความสัมพันธ์ของเราไปในอีกขั้นหนึ่งระดับหนึ่งแล้วมูเจ้ามีไปมูเจ้า แล้วก็3ข้อที่3ข้อนี้สำคัญนะคะ คือถ้าเขามีความลับ เขาจะกล้าบอกตัวตน เขาจะกล้า เปิดเผยตัวตนของเขาเอง ให้เจ้าหู้ ให้มูเจ้าหู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนอย่างนี้นะ เนี่ยฉันมีปมด้อย ฉันมีปัญหา ฉันมีอะไรอย่างนี้นะ เขาจะกล้าเอาตัวตนของเขามาบอกเจ้า นั่นคือแสดงว่าเจ้าเป็นคนพิเศษ เป็นคนหนึ่ง เป็นคนที่เขาไว้ใจ แล้วก็เขาจะก้าวไปความสัมพันธ์ที่ไปต่อกับเจ้าได้แน่ๆ นั่นแหละค่ะ หนุ่มๆผู้ใดสาวๆผู้ใดที่มี3สิ่งนี้ก็แสดงว่ามูเจ้าไปถึงในอีกระดับขั้นหนึ่งแล้วนะคะมื้อนี้แม่แต่กสิลาไปก่อนเอาไว้กันพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็สิเอาวิวหลักล้านให้เบิ่งก่อน อู้ยสวยงามพี่น้อง บ๊ายบายขอบคุณค่ะ